ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อันนี้อยู่กับผม BBZ เจังโอนะฮะ ขอโทษที่ไม่ลงคลิปหลายวันนะฮะ พอดีว่าผมไม่รู้จะลงอะไรนะ วันนี้ผมกลับมาลงแล้วนะลง Roblox นะฮะ ผมจะมาสอนรับของฟรีใน Roblox EP 2 อะ เฮ้ๆที่ห่างหายกันไปนานก็เพราะเรื่องนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรนะ ทุกคนก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ กดหรือยังเนี่ย กดแล้วมั้ง ผมกำลังสร้างไอดีใหม่วะไม่ได้ไอดีใหม่หรอกไม่มีข้อผิดพลาดอะไร เดี๋ยวขอไปสร้างไอดีแป๊บนึงนะ โอ้ yes ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ถ้าใครเจอแบบผมนะ ให้ แมเป็นสำหรับผู้ที่โหลด Roblox มาใหม่นะ เผื่อเขาจะไม่รู้ นี่สังเกตดูตรงนี้แล้วคุณก็อ่านดูครับ มันบอกให้ผมเลือกรูปโคล่า นี่มั้ง ผมเลือกมารูปหนึ่งแล้ว แล้วก็โคล่าอีกครั้งฮะ อันนี้ ไหนวะ นี่ ตรงนี้อีก เสร็จแล้วฮะ รอแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ ก็สร้างไอดีแล้วนะฮะ คลิปนี้ผมก็จะไม่ได้ลงนานหรอกนะฮะ เพราะมันไม่มีอะไรมากไง โอ้โห ผมไม่ได้เข้ามาเล่น Roblox นานเลยเหรอเนี่ย เรามาโหลดแป๊บนึง โอเคครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ตรงนี้เลยครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เผื่อใครไม่รู้นะฮะ ถ้าใครรู้ก็ขออภัยครับ กดไปเลย เอ๊ะ เชี่ย รอแป๊บนะ <laughs> เป็นไงครับทุกคน ตัวละครผมโคตรหล่อเท่ไหม ให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้เลย จากนั้นก็ให้มาที่ตรงนี้ มันมีตัวมาใหม่นี่ทุกคนดูสิ มีตัวมาใหม่ ไม่รับก็บ้าเลยสิ มันมีตัวมาใหม่ด้วยไหม รับสิ ทำไมจะไม่รับล่ะ ตัวนี้หล่อเท่มากเลยครับ ผมจะใช้ไอ้ตัวนี้นะ เพราะมันโหล่เท่ดีไง รับเลย ใส่เลยสิครับ ใส่เลยดิ <laughs> เดี๋ยวไว้ก่อนมาก่อน ทำไมมันแหลกจังเลยเนี่ย โอเคครับให้ กดไปที่ตรงนี้นะ กดไปเร็วๆสิเพื่อน กดสิ แล้วนี่นะมันก็จะมีแต่ของเติมใช่ไหมครับมันต้องใช้ Robux เท่านั้นนะ แต่ไม่ เรากดตัวนี้ นี่นะ ให้ทุกคนเลื่อนอันนี้นะ นี่ลงไปเหลือ0นะนี่แล้วก็กด A เลย ผมไม่รู้มันแปลว่าอะไรเหมือนกัน โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะฟรีหมดเลยครับ นี่เห็นไหมมันก็จะมีแต่ของฟรีๆมาให้เราเลือก มีตัวอะไรบ้างนะ เฮ้ยตัวนี้ก็หล่อที่ดีนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยเข้ามารับแล้วกันนะ ยังไงผมก็จะรับพวกมันทั้งหมดอยู่ดีอะ ออกสิ ดูนี่สิทุกคน ดูสิของฟรีว้าว แหลก ไม่สิไม่อยากได้เอ้ย ออกไปเอ้ยเชี่ย โอเค ครับ มันก็จะมีของฟรีให้เลือกเยอะแยะมากมายไก่โกงครับ หรือว่าจะเป็นอันแรกที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็มีเหมือนกันนะครับคนครับ เนี่ยฮะอันแรกก็จะมีเหมือนกัน เห็นไหมมีของฟรีเยอะแยะเลยทุกคนอยากได้ทุกคนก็รับหมดเลยครับผม ทุกคนนะผมมาบอกทุกคนทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมเลยนะ อะไรก็มีนี่อันนี้ไหม อันนี้ไม่มีของครับ หน้าต่อไป หน้านี้ ทำให้แหลกอย่างนี้ โอ้เหี้ย ว้าวหน้าตาเวีย ดูสิ โคตรหล่อเท่มากมายครับ ว้าวทุกคนดูนี่สิโคตรหล่อเท่เลย อะไรไปเนี่ย โคตรน่าเกลือ ผมบอกเลยนะฮะว่าผมอยากได้ไอ้หน้าตานี้มากเลยเนี่ย เฮ้ What ดูสิ อะไรนั่นนะ โอ้โห หยุดเลยหยุดเลยแกหยุดเลย แกทำหน้าตาฉันได้อุบาทมาก โอเคไปอันต่อไปก็คืออันนี้มีอะไรเอ่ย ตรงนี้อะไร เหมือนว่าจะเป็นทรงผมนะ โอ้ yes คนดูสิ ว้าว ว้าว มีหมวกเยอะแยะ มีของใส่เยอะแยะมากมายโอ้โห ทุกคนดูสิ ผมจะรับหมดได้ไหมวะเนี่ย ที่บอกว่ารับหมดไม่น่าจะได้ เพราะว่า ขี้เกียจกดนะ เนี่ยอยากได้ไอ้หมาวนี่มากเลย <laughs> แต่ดูมัน แต่มันไม่เท่ากับชุดคุณสิเหี้ย โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะฟรีหมด ฟรีทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างที่อยู่ในนี้มันก็จะฟรีหมดเลยนะครับ โอเคให้ทุกคนไปหากดรับกันเอาเองนะฮะสำหรับผมไม่กดรับให้ดูนะฮะเพราะมันโคตรนาน โอเคถ้าทุกคนอยากดูคลิปอะไรก็บอกผมนะฮะถ้าทุกคนไม่บอกผมก็ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรนะฮะ แต่ผมไม่รู้ คุณก็ไม่ได้ดู โอเคฮะหยอกหยอก เดี๋ยวผมก็จะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปแค่นี้ก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ